ยังคงฝากความหวังไว้กับเขาได้อยู่ไหม
อืม
แม้ว่า MSCI จะประกาศเมื่อเช้าวันนี้อาจจะยังไม่ใช่ข่าวดีนะ อาจจะยังไม่ใช่ข่าวดีแต่จะเป็นเหตุผลในการขายหรือเปล่าพูดคุยกันนะคะกับคุณวีระวัฒน์
ค่ะ
วิโรจน์โภคาจากบริษัทหลักทรัพย์ที่ปรึกษาการลงทุน FSS International ค่ะ คุณนิกสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณนิก คุณนิกคะอันดับแรกเลยอย่างที่โปรยไว้ Fund Flow ยังดูมีทิศทางที่ดีอยู่ใช่ไหมคะถ้านับณขณะนี้
ผมว่าทรงยังดูโอเคครับทรงยังดูโอเคคือ ถ้าดูในช่วงที่ผ่านมาก็คือเราได้อานิสงส์จากเรื่องของตัว trade เรื่องของอะไรต่างๆที่ tariff มันลงมาเนาะแล้วก็เมื่อวานเนี่ยจะเห็นเขาขายช่วงสั้นเนี่ยผมว่าถ้าดูโดยรวมถ้าดูจากภาพใหญ่เลยนะคือ ดอลลาร์อ่อน นะครับเศรษฐกิจสหรัฐชะลอดอลลาร์อ่อนเฟดลดดอกเบี้ยแน่นอนว่าเงินมันจะออกจากดอลลาร์ออกจาก
อืม
US แล้วก็ไปเข้าที่อื่นนะครับซึ่งเอเชียก็เป็นหนึ่งในนั้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยภาพรวมถ้าเป็นทรงเนี้ยผมว่า
อืม อืม
flow มันยังกระเด็นกระดอนมาที่บ้านเรานะครับอาจจะไม่ได้ แบบมองว่า flow จะเข้าเราเป็นหลายหลายหมื่นล้านหรือเป็นแสนล้านนะครับแต่ว่าถ้าดูจากทรงแบบเนี้ยอาจจะยังเห็นเทรนด์ที่ยังค่อนไปในทางเข้าได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยตัวที่มันจะ
อืม
limit ให้ flow มันไม่ได้เข้าหนาแน่นมากในระยะยาวเนี่ยก็คือภาพเศรษฐกิจไทยที่โตต่ำปีละแค่ประมาณสัก2% 2%กว่าอันเนี้ยคือภาพที่จะเกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ อืมพอคุณนิกพูดถึงอย่างเงี้ยพี่จอยพูดถึงเศรษฐกิจสหรัฐอ่อนแอลงเมื่อวานนี้มีตัวเลขหนึ่งของจีนออกมาค่อนข้างดีเป็นตัวเลขการส่งออกแม้ว่าการส่งออกไปสหรัฐอาจจะย่อตัวลงแต่ว่าการส่งออกไปเอเชีย
ค่ะ อืม
ก็ EU ด้วยค่อนข้างที่จะดีขึ้นอันนี้มีนัยยะในการที่เงินโฟมันจะไหลไปทางอื่นบ้างไหมคะ
คือผมว่าตัวเลขส่งออกพวกนี้ในฝั่งในแถบของเอเชียจริงๆดีหมดเพราะว่า
อืม
คือโอเคอาจจะจีนอาจจะไม่ได้ส่งไปสหรัฐแต่ว่าบางทีก็ส่งมาที่ประเทศอื่นๆแล้วก็เอาไปผลิตเอาไปอย่างเงี้ยแล้วก็ส่งต่อได้เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเลขมันก็เลยออกมาทรงในค่อนข้างดีนะครับแต่ผมว่าเดี๋ยวต้องดูในเดือนกรกฎาคมสิงหาคมต้นไปแหละเพราะว่าอย่างตัวเลขบ้านเราส่งออกเรา6 หรือ6-7เดือนแรกก็ดีเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ถ้านับตั้งแต่กรกฎาคมสิงหาคมต้นไปอาจจะเห็นเริ่ม เห็นตัวเลขที่เริ่มชะลอชะลอลงไปแล้วนะครับสำหรับการส่งออก
ค่ะแต่จริงๆข่าวร้ายก็ยังไม่มีคุณนิกข่าวดีก็ยังไม่มีเหตุผลในการขายวันนี้คืออะไร
อืม เหตุผลในการขายเลยเหรอ
ผมว่าขึ้นมาเยอะ
เนี่ย
ผมว่าง่ายๆเลยคือ SET ขึ้น 20% แล้วฮะหลายคนอาจจะ
อืม
ไม่ได้หารเป็นตัวเลขเต็มๆนะ SET ขึ้นมา200จุดนะฮะ จากระดับ 1,050 มา 1,280 อ่ะ200กว่าจุด
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าระยะสั้นคือ take profit นะครับ
อืม
อันที่2คือ MSCI นี่แหละคือ ผมยังไม่มีข้อมูลชัดๆนะว่าสรุปว่าไทยได้เพิ่มหรือลดน้ำหนัก
ลดคุณนิกจริงๆพี่ก็คิดว่าน่าจะเพิ่มนะแต่เห็นข่าวเมื่อเช้าคือลด207ล้านเหรียญ
ลดค่ะ
ใช่ๆแต่ ข่าวเนี้ยที่เห็นเนี่ยผมเข้าใจว่าเขานับเฉพาะตัวที่เข้าออกนะ
อืม
คือตัวเลขเนี้ยคือหุ้นออกมันมากกว่าหุ้นเข้า ถูกไหมฮะ
อืม
หุ้นออกมันมากกว่าหุ้นเข้าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้านับเฉพาะตัวที่ย้ายหรือออกเนี่ยอย่าง
อืม
OR อย่าง Home Pro ที่ถูกย้ายเนี่ยบวกกับ SISB อะไรพวกเนี้ยที่ออกเนี่ย เทียบกับหุ้นที่เข้าตัวเดียวคือ KTC เนี่ยเน็ตแล้วอันเนี้ยเข้าใจว่าข่าวลงว่าออก200แต่ตัวที่ผมไม่รู้คือว่าภาพรวมของ Thailand น่ะที่ก่อนหน้านี้
อ๋อ
มันจะมีทุกๆไตรมาสเราจะโดนลดนะเราจะโดนลด
ใช่
0.1% เราจะโดนลด 0.2% คิดเป็นเม็ดเงินออกเท่านู้นเท่านี้แล้วก็หุ้นตัวใหญ่อย่าง CPALL Advance ปตท.จะมี flow ออกตัวละกี่ล้านอะไรเงี้ยอันเนี้ยผมยังไม่เห็น
ใช่ เออยังไม่เห็นใช่
อืมอืม
ใช่ยังไม่เห็นเพราะฉะนั้นเนี่ยเลยไม่มั่นใจว่าสรุปเข้าหรือ ลดหรือเพิ่มแต่ว่า <laughs> ถ้าดูจากจำนวนหุ้นแล้วกัน ว่าออกมากกว่าเข้าเนี่ย
อืม
มันก็ likely ว่าเราอาจจะไม่ได้ถูกเพิ่มหรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับไม่มีตัวเลขจริงๆแต่ว่าไอ้ สิ่งที่เราเห็นน่ะก็คือญี่ปุ่นน่ะรอบนี้หุ้นเข้าเยอะมาก
อืม
นะครับ วันนี้ตลาดหุ้นญี่ปุ่นบวก 2% ผมว่าอันนี้มันก็เป็นตัวที่เป็น
อืม
indicator หนึ่งได้ว่าโอ๊ยของเราหุ้นออกมากกว่าหุ้นเข้าอ่ะเพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่ได้เพิ่มน้ำหนักก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นก็บวกกับหลายๆอย่างครับเข้าหยุดยาวด้วยขึ้นมาเยอะด้วยก็ take profit นี่ลงแค่5จุดเองนะผมว่าลง20จุดยังไม่แปลกเลยหมายถึงว่าถ้าพักตัวลงมาแล้วยังตราบใดยังไม่ได้ต่ำกว่า
อืม
1,230 1,240 เนี่ยผมว่า ดูไม่ได้ลงเยอะนะถ้าเทียบกับที่เราขึ้นมา200กว่าจุดนะ
อืมดูเป็นเรื่องนี้ด้วยค่ะเรื่องของการที่เราอยู่ในฤดูกาลการประกาศงบไตรมาส2อะค่ะก็มีการประกาศออกมาแล้วล่ะบางตัวอย่างปูนใหญ่อะไรเงี้ยก็มีรายการพิเศษเข้ามาเห็นว่ากราฟเองก็มีแนวโน้มว่ามีรายการพิเศษเข้ามาเช่นเดียวกันอะไรเงี้ยอันนี้เราต้องจับตามองเรื่องอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ก็ต้องบอกว่าถ้าดูจากงบที่ออกมาผมว่าแอบดูสบายใจหน่อยหนึ่งนะคือ
อืม
โดยรวมยังไม่ต่ำกว่าคาด
อืม
นะครับโดยรวมเท่าที่ประกาศออกมาเนี่ยไม่ค่อยมีตัวไหนแบบต่ำกว่าคาดเยอะอย่างมีนัยยะแล้วก็รวม blend ออกมาเนี่ย
อืม
ผมว่ายังโอเคนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้อาจจะพอสบายใจได้หน่อยหนึ่งหรือว่าอย่างน้อยๆก็ช่วย limit downside ว่าโอเค EPS ทั้งปีอาจจะไม่ได้ถูกเอาลงหรืออาจถ้าเอาลงอาจจะเอาลงไม่เยอะผมว่าอันเนี้ยอาจจะเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างดูสบายใจเพราะว่า
อืม
ก่อนหน้านี้เนี่ยจะกังวลมากว่า EPS จะโดนเอาลงจากเศรษฐกิจที่มันแผ่วนะครับแต่ว่าผมว่าส่วนหนึ่งเพราะว่าไตรมาสที่2อ่ะด้วยภาวะที่มูดเศรษฐกิจมันไม่ดีอยู่แล้วอ่ะเพราะฉะนั้นนักวิเคราะห์เวลาทำคาดการณ์เนี่ยอาจจะไม่ได้
อืม
bullish ในการทำตัวเลขคาดการณ์ไตรมาส2อยู่แล้วภาพรวมมันเลยออกมาแล้วมันไม่ได้แย่กว่าที่คาดนะครับ
ค่ะคุณนิกถ้าอย่างนั้นก่อนหยุดยาวแล้วเราก็
อืม
ช่วงแต่เราจะบอกว่ามันประมาณสัก 5-6 นาทีตอนช่วงเปิดตลาดก็นะเราลงไม่ได้เยอะเราลงไม่ได้เยอะแต่ว่าเราจะใช้กลยุทธ์ไหนดีวันนี้จะอยู่นิ่งๆรอกลับมาอาทิตย์หน้าแล้วมารอเรื่องของลดดอกเบี้ยไปเลยดีไหมหรือว่า ถ้าลงวันนี้พักตัวไม่แรงเราสามารถที่จะซื้อแล้วถือข้ามสัปดาห์ไปได้ไปลุ้นกับข่าวดีในประเทศต่อได้
คือ SET Target เนี่ย ล่าสุดเนี่ยเรามีปรับมาช่วงวันที่1สิงหาเลยนะครับหลังจากที่ทำประกาศ tariff เนี่ยเราปรับขึ้นมาจาก 1,180 มาเป็น
1,290
1,290
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย index มัน rally ขึ้นมาเยอะเพราะฉะนั้น upside มันแคบดังนั้นเนี่ย ถามว่าจังหวะในการซื้อตรงนี้เนี่ยผมว่าอาจจะไม่ได้จังหวะที่ดีมากเท่าไหร่อ่ะเพราะว่า index มันขึ้นมาเยอะด้วยแล้ว
อืม
upside มันเหลือแค่ 2-3% ดังนั้นเนี่ย
อืม
กลับไปที่ภาพรวมว่าถ้าดัชนีย่อลงมาระยะสั้นเนี่ยไม่ได้แปลกแล้วก็ถ้าตราบใดไม่ได้ต่ำกว่า 1,230 1,240 เลยอาจจะไปมองจุดนั้น
อืม
ในการ สะสมเพิ่มดีกว่าแต่ว่าจากตรงนี้ไปเนี่ยผมว่าอาจจะต้องหา sector ที่มัน laggard นะครับเพราะว่า index มันขึ้นมาเยอะซึ่ง sector ที่เรามองว่าน่าสนใจนะคือโรงไฟฟ้าการแพทย์ ค้าปลีก ไฟแนนซ์แล้วก็รับเหมา ผมว่าเนี่ย 3-4 sector เนี้ยเป็น sector ที่ยังดูขึ้นไม่ได้เยอะแล้วก็ถ้า index มันเริ่มตื้อๆนะผมว่า sector พวกนี้มันจะ catch up ซึ่งเราเห็นแล้วนะว่าโรงพยาบาลน่ะช่วงต้นอาทิตย์เนี่ย
มาแล้ว
ขึ้นมาดีมากโรงไฟฟ้า
อืม
อืม
เริ่มขึ้นดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงนี้น้ำมันลงแรงด้วยเป็น sentiment ที่ดีมากน้ำมันลง บาทแข็งยิวลงเนี่ย
อืม
ดีกับโรงไฟฟ้าสุดๆเลยนะครับช่วงนี้
อืม
อืม อ่ะถ้าอย่างนั้น ดูตัวการแพทย์ก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวค่อยไปดูว่าโรงไฟฟ้ามีอะไรน่าสนใจเพราะว่างบออกด้วยอย่างการแพทย์เนี่ย
อืม
BH นำมาเลย
ใช่
นำมาเลยบนความที่เราอาจจะรู้สึกว่างบก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่เพราะว่าเขาไปดีด้วยการลดค่าใช้จ่ายแต่หุ้นไม่ลง
อืม
หุ้นไม่ลงและแถมยังเอา BDMS ขึ้นมาด้วย
ใช่
ครับ ผมว่าหนึ่งก็คือ BH เนี่ยฝรั่ง under own กองด้วยกองก็อาจจะ
อืม
under own ด้วยเขาขายอย่างเดียวในช่วงที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นเนี่ยพองบเซอร์ไพรส์บวกกับ สิ่งที่มันเป็นสัญญาณที่ดีของงบคือว่าเขาสัญญาณว่ารายได้ไตรมาส3อะเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันบวกแล้วฮะ จากที่ติดลบมา 3-4 ไตรมาสติด เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่า
อืม
key หลักคือรายได้กลับมาโต สำหรับ BH นะก็เลยทำให้พุ่งแรงแต่ตรงนี้ก็ ผมว่าตลาดก็ทำกันเป้ามาสัก200 200นิดๆนะ upside ก็อาจจะไม่ได้เยอะมากบวกกับมันขึ้นมาแรงก็รอย่อซื้อตัวนี้นะครับส่วน ตัวที่มีโอกาสจะ cash up แล้วก็น่าจะดีผมมองไปที่ BDMS กับ BCH ซึ่งราคาอยู่ข้างล่างเซ็ตบวกมา
อืม
20% เนี่ย BCH กับ BDMS บวกมายังแค่ประมาณ 10% เองยัง laggard มากเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกว่ามีโอกาสจะ
อืม
cash up ได้นะครับ
อือฮึอีกตัวหนึ่งที่เขาดูกันแล้วบอกว่ามันไม่ไปไหนคือตัว PR9 มันไม่ได้ตามหลายวันแล้วเป็นไงบ้างคะ
PNI ผมว่า คือด้วยความที่ outperform มาตลอดในช่วงปีที่ผ่านมาครับส่วนทางคนอื่นที่ลงหมดอะเพราะฉะนั้นพอเม็ดเงินมันหมุนน่ะมันก็เลยไปเล่นตัวล่างก่อนนะครับแต่ช่วง
อืม
2-3 วันที่ผ่านมาก็ขึ้นเหมือนกันเพียงแต่ว่าเนี่ยถ้าเราดูกราฟเราจะเห็นว่าเขายก
อืม
band จาก10กว่าบาทขึ้นมา20กว่าบาทเนี่ยในขณะที่ตัวอื่นๆเนี่ยลงอย่าง
อืม
BDMS ลงจาก30มา20อย่างเงี้ยผมว่าถ้าเงินมันหมุนน่ะมันจะไปเข้าตัวอื่นมากกว่านะครับแล้วก็พระราม 9เนี่ยปีที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
เล่นธีมเรื่องของการขยายตลาดตะวันออกกลาง
อืม
แบบ ทำให้รายได้กำไรโตแรงแต่เนี่ยมันผ่านมาปีหนึ่งแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของฐานน่ะมันก็จะเป็น base ที่แบบ ถูกยกขึ้นมาแล้วเพราะฉะนั้นในแง่ของ
อื
growth เนี่ยมันอาจจะเริ่มไม่ได้แบบ
ม ตันตันหน่อย
โดดเด่นมากเหมือนกับช่วง4ไตรมาสที่ผ่านมานะครับหลังจากนี้ยังโตดีแหละแต่ว่า growth มันจะไม่เท่ากับช่วงที่เขาเพิ่งเปิดตลาดช่วงปีแรกแล้ว
อ่าเข้าใจค่ะ
ค่ะ